ยายเอามือยายมาแตะนิ้วหมอ
มือเดียว มือเดียว เออ
มาแตะนิ้วหมอ
แตะนิ้วมือหมอ
มาแตะนิ้วมือหมอเร็ว
แตะมือเพิ่นนั่นน่ะ
แล้วไปจิ้มจมูกตัวเอง แตะจมูกตัวเอง
มันบ่ค่อยได้ยินหู
แตะจมูกตัวเอง ตอนเนี้ย แตะจมูกตัวเอง
มาแตะจมูก
ยายเอามาแตะจมูกตัวเอง โอเค
เฮ็ด 10 เทื่อพุ้นเด้
ครั้งที่สอง ครั้งที่สอง เอาอีก ทดสอบ
เอา นั่น นั่น
เอามา มาจิ้มมือหมอ มาจิ้มมือหมอ
ไปจิ้มมือเพิ่นน่ะ มือหมอ
มา เอามา
เออ จิ้ม
อ่ะ แตะจมูกตัวเอง
จมูกเจ้าของมัน
เก่งมาก อ่ะ แตะจมูกตัวเอง
จมูกใส่ดัง เออ
เออ อ่ะ ครั้งที่สี่ ครั้งที่สี่ ครั้งที่สี่
เอาอีก เออ
ครั้งที่สี่ อ่ะ แตะจมูกตัวเอง
ใส่
แตะจมูกตัวเอง ใช่ อ่ะ
อ่ะ เฮ็ดไปบุญเพิ่นยกขึ้น
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
เอาใส่ เอาใส่
อ่ะ ครั้งที่หกแล้ว ครั้งที่หกแล้ว
เออ ใส่มือหมอเพิ่น
อ่ะ แตะจมูกตัวเอง
แตะจมูกเจ้าของ
อ่ะ ครั้งที่เจ็ด ครั้งที่เจ็ด ครั้งที่เจ็ด
เอาใส่ เออ เก่งแต่ว่า
แตะจมูกตัวเอง อ่ะ ครั้งที่แปด แตะจมูกตัวเอง โอ้ ดี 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 ดีมากเลย ดีมากเลย แตะถูกจมูก ไอ้ อีกสองครั้ง อีกสองครั้ง อีกสองครั้ง
บ่ พุ่น ใส่มือ
เอามา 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 เอามา
น่ะ
เอา แตะจมูกตัวเอง อ่ะ ครั้งสุดท้ายแล้ว ครั้งสุดท้ายแล้ว อ่ะ แตะจมูกตัวเอง คุณยายเป็นอ่อนแรงครึ่งซีกขวานะคะ เป็นที่สมองซีกซ้าย มีภาวะอ่อนแรงมา 5 วัน อายุเท่าไหร่นะคะ
อายุ 86
86 ปี ก่อนหน้านั้นก็เดินกับไม้เท้าขาเดียว ตอนนี้ก็มีอาการอ่อนแรงอยู่
อ่อนอยู่
นะคะ ทดสอบเมื่อกี้เนี่ยก็คือทดสอบการทรงตัว คิดว่าน่าจะทรงตัวได้อยู่นะ ก็ต้องฝึกไปนะคะ ปวด ปวดตรงไหน
ปวดขา
ปวดขา ปวดก้น ตามปกติก่อนหน้านั้นปวดบ่คะ
ก็ลาวบ่จ่มปวดจักเทื่อ
ว่างามเด้
อ๋อ ก็มือเพิ่นเป็นหมอแม่ ก็บ่คือเจ้าของนั่นล่ะ เจ้าของก็เซาไฮ่เซานา
ถุงเงินใหญ่
เพิ่น
ถุงเงินใหญ่ติ ติ
เงินติ
ป๊าด เป็นตารวยบ่
นั่น เบิ่งฮอดหมอเป็น
ปื๊ด เบิ่งลายมือก็เป็น เบิ่งหมอมอก็เป็นบัด
ปากหัดดีดี
ปากหัดดีดี
หมอขี้ถี่ติ
หมอขี้ถี่ติ
หมอขี้ถี่นั่นก็เป็นเลย
โอ้ เป็นตารวยบ่ เบิ่งก็ดู
เก็บเงินได้
เก็บเงินได้ โอ้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ เออ
เพิ่นออนซอนมือหมอซื่อๆ
โอ้ นั่น โอ้ ถุงเงินใหญ่ติ
เพิ่นแต่งงานแล้วไปแม่ เพิ่นแต่งงานแล้วไป
แต่งงานไปนี่
แต่งงานอยู่เลย
นั่นล่ะ
เบิ่งในมือนี่แต่งไปนี่
เพิ่นได้ผัวแล้วไป เพิ่นแต่งงานไป เพิ่นมีแฟนแล้วไป มีแล้วไปแฟน
จั่งซั้นเอาไปวันพุธคือเก่าเนาะ วันที่ 11 เด้อ
เออ เงินหลาย
เงินหลาย โอ้ สาธุ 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 สาธุค่ะ
เงินหลาย
สาธุคุณยาย คุณยายบอกว่าถุงเงินใหญ่เงินหลาย ขอบคุณค่ะ
แล้วเราปวด
สาธุ
ขาเดียว